คลิปนี้เป็นการถ่ายทำที่ขัดข้องคลิปนี้น่ากลัวใครเป็นโรคหัวใจไม่ต้องดู
ก็สวัสดีนะครับ มาเจอกับช่อง put เก่งไม่ได้อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปห้ามกลัวห้ามสะดุ้งกันนะครับ ถ้าใครสะดุ้งคนนั้นแพ้นะครับ ถ้าคุณสะดุ้งแสดงว่าคุณแพ้นะครับ ไปดูคลิปกันเลย นี่นะครับคลิปคลิปแรกก็จะเป็นเอ่อ รถ เออผมสังเกตเห็นแล้วมันไม่มีคนขับครับ มันไม่มีคนขับ ด้านหน้าใช่ ด้านหน้าเขาลากรถครับมันเป็นแบบ ลากรถอะ เขารถรถเสีย แล้วก็ลากรถไปซ่อมครับอืมน่าจะอย่างนั้น ต่อไปนะครับ อันนี้คืออะไร ย้อนดูอีกทีนึง อาจจะเป็นวิญญาณที่ล่องลอยแบบเดอะแฟลชก็ได้นะครับทุกคน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับอืม ไปต่อนะครับ อันนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ตกปลานะครับ อืม อุ้ย เฮ้ยมันเหมือนมีตัวอะไรมาดึงมือเขาเลยอ่ะทุกคนดู ดูดูใหม่นะครับ เนี่ยมันมีมือมาดึงเขาอ่ะทุกคนดู ถือว่า หลอนอยู่นะครับ อืม แล้วผมจะบอกนะครับว่าเวลาที่ผมอัดคลิปนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีนะครับที่ต่อไปนะครับเป็นผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วก็มีผู้หญิงนั่งอยู่นะครับปิดไฟแล้วเหมือนมีคนอยู่นะครับ เปิดไฟ ไม่มีคนปิดไฟ มีคนนะครับ ห้ามสะดุ้งนะครับอย่าลืมนะครับ อ่า เปิดไฟ คนหายนะครับ ก็น่ากลัวอยู่นะครับอืม เอ่อตอนคู่ชายคนนี้เขาขับรถมานะครับแล้วก็เหมือนมีเงาเหมือนคนคลานไป ไหนสักที่หนึ่งนะครับถ้าเจอจริงๆนี่อันนี้ถ้าเจอ ถ้าเจอจริงๆน่ากลัวนะครับอืม ย้อนดูใหม่นะครับ ไปเลยนะครับ ก็คือเป็นคลิปนี้นะครับขอน่ากลัวที่สุดนะครับ เออ เออมันจะน่ากลัวหรือจะฮาดีนะ อ่าคลิปต่อไปนะครับ เขาบอกว่าอันนี้น่ากลัวที่สุดเท่าที่จะน่ากลัวได้นะครับอ่าดูกัน ไปคลิปต่อไปเลยนะครับ วิญญาณเหรอ ทุกคนดูมันเหมือนเป็นวิญญาณเลยอ่ะ มันเป็นวิญญาณเลยอ่ะแบบหลุดจากร่างคนแบบสดๆร้อนๆอ่ะ โอ้แล้วลอยไปเลย โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ไปที่คลิปต่อไปเลยนะครับก็คือคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปโอ้ยิ่งดูยิ่งน่ากลัวนะทุกคน ขนลุกเลย ถ้าคลิปนี้เสียงเบายังไงก็ขออภัยด้วยนะครับพอดี มันไม่สะดวกนะครับที่จะเสียบไมค์นะครับ เอ่อก็ขออภัยด้วยนะครับหลังจากนี้ไปคงนอนไม่หลับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ